วันนี้ทำอะไรจ้า
โอ้ยหลากหลายค่ะ เดี๋ยวจะเอารูปงานเขาเรียก masterpiece วันนี้ให้ดู ฉัน
แพ็ควันนี้แพ็คของค่ะ
ทำได้
กลับมาถึงก็แพ็คของนี่ค่ะ อันนี้เป็นเสื้อผ้านะคะ เราจะใส่เป็นถุง เป็นถุงมา marketing เรานะคะ อันนั้นเป็นของบริจาคนะคะ ก็คือเรา จัดการเสื้อผ้าแล้วนะคะ ได้อย่างน้อย3กล่อง ประมาณเกือบเป็น100ชุดได้นะ
อันนี้เฉพาะห้องแม่นะคะ
เฉพาะห้องแม่ห้องเดียวนะคะ ยังห้องลูกนี่ไปมาก่อนหน้านี้แล้ว
ค่ะ
แต่ห้องพ่อไม่มีอะไรนะคะ
ห้องพ่อ
อันนี้ส่งไปอัลเบอร์ตาจ้า เสื้อผ้าหลายตัวคือแบบแค่แกะออกจากถุงแล้วยังไม่แกะป้ายเลย ยังไม่ได้ใช้เลย
ป้ายยังติดอยู่เลยค่ะ
60% คือไม่ได้ใส่เลย ทีนี้ป้าไก่ก็ขึ้นข้างบนจ้ะ แล้วก็มีของส่งตลาดไทย นี่วันนี้จะให้ดูป้าไก่จัดของนะคะ ป้าไก่จัดของ อุ๊ย อันนี้เราต้องเอาเข้าไปข้างใน พี่ไก่เราห้ามไว้ข้างนอก เราจะลกของเขาไม่ได้
ก็ให้ถ่ายก่อนไง
อ๋อ
นี่คือภาพปัจจุบัน
อะไรอะ อันนี้คือภาพปัจจุบันที่ป้าไก่จัดแล้วนะคะ
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เข้ามาบ้านหลังนี้คือมันเป็นแบบนี้
ครั้งแรก ใช่ไหมแล้ว เจอห้องนี้ใช่ไหม
ใช่มันห้องนี้มีลักษณะอย่างนี้
อันนี้ป้าไก่จัด อันนี้ป้าไก่บอกว่าเป็นครั้งแรกที่ป้าไก่เห็นตั้งแต่ตอนเข้ามา คือสภาพเป็นแบบนี้ หลังๆมาแบบของเต็มเลย เพราะว่าไม่มีเวลาทำ
แล้วมันไม่ใช่ไง
อันนี้จัดให้ใหม่
ต้องให้ถึงมือนะ
<laughs> อันใหม่ อันนี้เก็บของเข้ามาค่ะ อันนี้งานป้าไก่วันนี้นะคะ เอาไว้ริมนู้นก็ได้พี่ เดี๋ยวหนูหลบอันนี้มาให้ เข้ามุมเข้ามุม
ค่อยรู้สึกดีหน่อย
เหมือนแบบห้องคอสตูมอะ
ค่อยรู้สึกดีหน่อยนะอย่างเงี้ยมันต้องเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรก
เสร็จแล้วเราก็มาที่โรงงานจ้า วันนี้ไม่มีคนอยู่ <laughs> เราเอาของมาส่งนะคะ เราเอามาส่งพูโรลาเตอร์กับ UPS นะคะ เพราะไหนๆก็แวะมาทางนี้ก็เลยเอา
เราส่งได้24 ชั่วโมง
เราส่งได้ 24 ชั่วโมงนะคะ อันนี้คือกล่องของเราวันนี้จ้า นี่จ้า 4 กล่องเลยนะคะ หมดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวจะได้เอาอันนี้ที่ค้ำออก <laughs> อ่ะเก็บก่อน นี่ค่ะเรามาชิปปิ้งที่นี่ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ อภิสิทธิ์เรามันใหญ่อะนะ
ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้อะใหญ่กว่าผู้บริหาร
ใหญ่กับผู้บริหารก็เมียผู้บริหารนี่แหละค่ะ
เวลดันวันนี้เวลดัน
ใครให้จ้าอันเนี้ย
ไม่รู้แหละ
ผู้ใดให้เนาะ
แต่ว่าเดี๋ ยวขอดูชุดก่อนมาเดินห้างอ่ะ ขอดูชุดก่อน อันนี้ลืมหรือตั้งใจเนี่ย
ใส่อย่างนี้อยู่บ้านนะ นี่คือชุดธรรมดาอยู่บ้านนะจ๊ะ
นี่นะคะ เรามาวอลมาร์ทนะคะ
นี่ค่ะ
แต่ดูชุดมันนะคะ ง่ายเกินสบายเกินนะ โอเค let's go only one in Canada
อายไหมอ่ะคือ
ไม่อายภูมิใจค่ะ
ไอ้เขาใส่กันเขาก็ใส่เห็นไหมเห็นปะ เห็นปะเขาก็ใส่
น้องเขาใส่ชุดแบบนั้นมันก็ดูแบบ
ก็เดี๋ยวเราถอดเสื้อออกก็ได้เนี่ยเราถอดเสื้อ
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้อง
ถอดเสื้อได้เราถอดเสื้อได้
เดินห้าง
ไปดูอะไรนะคะ
ตรงไปเลยค่ะ ตรงไปล็อกเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูอันเดียวเท่านั้นแหละ
นี่น่ารักไหมล่ะ
เอาเดินใหม่สิ หันซ้ายหันขวาหมุน
อุ้ยชุดน่ารักอ่ะ
เออเหมาะกับตัวเองอยู่นะ
เราไปลดความอ้วนก่อนนะ
อืม
ไม่ต้องไปลดนะนี่พี่สวยอ่ะ
ไม่ลด ใส่ได้
ขาใหญ่นะรอบเนี้ยช่วงนี้ขาใหญ่
ก็เป็นคนขาใหญ่อ่ะ ก็ขาใหญ่อ่ะ เรา
เออนี่ใส่ ก็ซื้อไอ้หนูก็ซื้ออันนี้ไม่ใส่นะเอาจริงๆ หนูซื้ออันนี้ไปใส่ ก็ถูกๆนี่แหละ
ไซส์พวกนี้
ใส่ถูกๆเลย
เบอร์ เมอร์เนอร์มาหน้าแบบ
ไอ้ของดีๆเอาไปให้คนอื่นไงเอา
ดูแกตัวเองดูหมวกสิน่ารักจังเลยอ่ะ
ของเด็กให้พี่ไก่5 เหรียญเอง
นั่นแหละ
เอาให้มารีไหม
อยากได้อยู่ สีเลย อุ้ยแม่สีเขียวสี
สีอันเนี้ย
ตัวเองชอบสีไหน
เนี่ย มันต้องเอาไอ้นี่ไปไอ้นี่กัน
ไปตูก้นกัน
สมมติว่าสีเทาไว้ล่างใช่ไหมแล้วสีนี้ทับขึ้นเอานี้ขึ้น เฮ้ยมันลดราคาด้วยเหรอ
ไม่ราคาปกติ
เอามันดูสไตล์เหลืองๆมัน
ถ้ามันมีไอ้วอลมาร์ทไอ้นั่น
นี่อันนี้ก็สวยเนี่ย
เดี๋ยวดูก่อนสี เอาสีอะไรเนี่ย สีแบบเนี้ยทำเป็นสีเดียวอะ
นี่มีกาแก้วเอาไว้กินนมกินนะ
เสื้อฟ้า
เสื้อ
เสื้อเขียวฟ้า
เขาเรียกสีเทียวเขาเรียกเทียว เขามองเราด้วย <laughs> มองทำไมฉันสวยล่ะ
นี่เธอมาช้อปปิ้งวอลมาร์ทแต่ทำไมกระเป๋าเธอเป็นแซคะ
ใช่ค่ะ มันใช้ด้วยกันได้ถุงผ้า ถุงใครเยอะกว่าของพี่ฟองเยอะกว่า
แล้วเธอจะซื้อหลุยซื้อ อะไรไปไว้ที่บ้านทำไมอ่ะ
ของมันต้องมีนะ
<laughs> ต้น เหมือนน้ำตาลที่มันเป็น
เอาผู้ใดนี่
ที่ไหนนะ
อุ้ยผู้ใดนี่
ต้อนรับคนเกาะ
ผู้ใดมาบ้านคอย ผู้ใดนี่
คนขึ้นเกาะ
คนขึ้นเกาะ
มันจะนางมาจากเกาะ
นี่วันนี้มีอะไรบ้างจ๊ะ
นี่ ป้าหนิงสิสอนเด้อ เอา
สอนวิธี
สอนวิธีกินเมี่ยงเฮ็ดให้เบิ่ง
สอนวิธีกินเมี่ยงจ้ะ
เราอย่าติดใจไปเฮ็ดให้พ่อใหญ่เดี่ยวกินได้บัด
นี่มีเมี่ยงเด้อเมี่ยงหมูสามชั้น
นี่ แล้วก็
เอ้าเมี่ยงกินกับส้มตำมีเอาข้าวไหมมีข้าวเด้อ
เลือกเลย ใครอยากเอาก็เอา ปกติอ่ะจะกินใส่แต่หมู
น้ำตาลสด
แต่ถ้าอยากใส่อันนั้นก็เลือกเอา แล้วก็อย่างนี้ เหมือนกิน
แล้วก็ยัดเข้าปากเลย
อินโด
แล้วป้าหนิงก็ต่อไปป้าหนิงก็จะขอเมนูนี้ นี่ป้าหนิงเรากินกับอันนี้นะอือหือ
อร่อยอร่อย
เบยลาว
แล้วอันเนี้ยสุดยอด ของความกรอบ แล้วกว่าจะได้มานะไม่ได้ง่ายๆนะจองเขาไว้ด้วยนะถ้าไปจองไว้หมด
เหรอ นะ อันนี้แบบว่า homemade ไหมอ่ะ
ที่ว่าหมูย่างเกาหลีอ่ะ หมักแล้วแกก็ย่างอ่ะ อร่อยนะ เพราะว่าแค่หมักกับย่าง
ระหว่างที่เรากำลังคุยเมาส์มอยกันแบบสาวๆนะคะ อีเลนนะคะ ซึ่งเป็นคนทำสวนนะคะ เป็นคนที่ดูแลต้นไม้ดอกไม้แล้วก็สวนที่บ้านกุ้งนะคะ เขามาทำงานพอดี ซึ่งอีเลนเนี่ยเขาจะทำงานทุกวันอังคารค่ะ จนช่วงหน้าร้อนนะคะ ก็จะมาดูทุกอย่างเลยที่บ้านกุ้ง เลนเขาจะเป็นคนดูแลหมดเลย เขาจะมาครั้งละประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ ซึ่งวันนี้ก็พอดีเลย เรามีปิกนิกแบบไทยปิกนิกกันนะคะ ก็เลยชวนเขาทานมื้อเที่ยงกับเราเลยนะคะ ซึ่งอีเลนน่ะเป็นคน Canadian นะคะ แต่ว่าวันนี้เราให้เขาชิมอาหารไทยแบบ local สุดๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นส้มตำปลาร้านะคะ เมี่ยงหมูสามชั้น ซึ่งน้ำจิ้มบอกเลยว่าเผ็ดมาก มีกากหมูนะคะ แล้วก็มีไก่ย่างนะคะ ที่เลนทานได้ เลนบอกว่าเขาไม่เคยทานอาหารแบบนี้เลย แล้วก็อร่อยมากๆด้วย แต่ส้มตำอ่ะ เผ็ดไปเผ็ดเผ็ดไปหน่อยนะ เผ็ดแล้วก็แบบทานไปร้องไห้ไปแบบน้ำตาไหลนะคะ แล้วก็ เมี่ยงอะค่ะ น้ำจิ้มอร่อย ต่อให้เผ็ดแต่มันอร่อยอะไรเงี้ยเขาก็ทานเหมือนแซนด์วิชเลยค่ะ เขาจะแบบม้วนๆๆแล้วก็ทานแบบอร่อยนะ แล้วก็ทานกับไก่นะคะ ซึ่งก็เป็นมิตรภาพดีๆนะคะ ที่กูมีให้กับคนรอบข้างให้เราทำกับเขาเหมือนแบบเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ
ขอยาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบินขวดหนึ่งค่ะ ค่ะ แล้วก็
ช้อนไหมคะช้อนไหมคะ
มีแล้วค่ะ
ยาดมไหมยาดมไหม
ขอ ยาดมมีแล้วเอาอะไรวะ อันนี้ร้านอะไรนะ ตลาดไทยเภสัช ตลาดไทยเภสัช
วันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ทำงานนะคะ เกือบจะสุดสัปดาห์แล้วค่ะ กุ้งก็มีประชุม conference นะคะ กับทีม marketing ของกุ้งก็คือ ทีมนี้เป็นทีมดูแลเว็บไซต์ ซึ่งแต่ก่อนนะกุ้งเป็นคนดูแลเองนะคะ แต่หลังๆมาความที่ว่างานกุ้งเยอะมาก กุ้งก็ต้องหาทีมงานนะคะ ซึ่ง ทีมนี้นะคะอยู่คนละที่กับเราเลยนะคะ เขาอยู่อัลเบอร์ตาเลยนะ เวลาก็ห่างกัน 2 ชั่วโมงนะคะ เขาก็จะดูแลเว็บไซต์ทั้งหมดเลย ตอนนี้กุ้งก็จะมีหน้าที่แค่ป้อนข้อมูลให้เขา อะไรที่กุ้งอัปเดตใหม่กุ้งโยนข้อมูลไปอย่างเดียวนะคะ เขาก็จะมีหน้าที่เอาไปใส่ใส่ใส่ให้เรา เพราะว่างานกุ้งค่อนข้างเยอะมาก กุ้งรับไม่ไหวทำไม่ไหวนะคะ ขนาด มีน้องย่านะคะ เข้ามาช่วยนะคะ เป็นผู้ช่วยมือขวาก็ยังไม่ทันนะคะ น้องย่าก็จะทำอีกงานหนึ่งกุ้งทำอีกงานหนึ่งแล้วก็กุ้งจะเป็นคอยประสานงานทุกอย่าง ซึ่งคุณพอเนี่ยก็จะเป็นตัวขับเคลื่อนคุณพอจะเป็นคนคิดไอเดีย แล้วก็เป็น สร้างคอนเทนต์แต่กุ้งเนี่ยจะเป็นคนปฏิบัติ แล้วก็อะไรที่เรารู้สึกว่าเอ้ยอันนี้ควรจะเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ฝั่งปฏิบัติก็จะเป็นฝ่ายของอัลเบอร์ตาฝ่ายทีมที่ดูแลเลยนะคะ กุ้งยกให้เขาดูแลหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่อง Google หรือ Marketing ของฝั่งเว็บไซต์นะคะ No, yes, in Canada he went to the coffee shop. He broke his machine this morning. Yesterday, it really new, it's a very new machine, and he really like really mad this morning <laughs> by himself. So, okay, anything else you need from me? Right now I work on update the data sheet. There's Paul just a little bit review for me. I will send and then we update a bit photo on that. It's not really big update, but I will send to you. Yep. Okay. Yeah. Yeah, sound good. Thank you. Bye. ไปจนเสร็จแล้ววะ <laughs> เขาไปกัน3 นาทีแล้วอีนี่เพิ่งเข้าสักพักเพื่อนยกมือใหญ่เลย วันนี้งานเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน เที่ยงจะครึ่งแล้วค่ะ ยังไม่ได้ทานข้าวเลย วันนี้นะคะป้าไก่ก็มาช่วยทำ expenses นะคะ เพราะว่าช่วง expenses อะเยอะแบบใบเสร็จอะไรอย่างเงี้ยเยอะกุ้ง ต้องไปทำอย่างอื่น ไม่ได้มีเวลามานั่งทำทีละเล็กนะคะป้าไก่ก็เลยมาช่วยนะคะ นี่อีกกองหนึ่งแล้วก็อันนี้ของมีตลาดไทยด้วยค่ะ
โมงแล้วแม่
เที่ยงครึ่งค่ะ
กินข้าวได้แล้ว
ดูงานข่อย อันนี้คือกับข้าวข่อยมื้อนี้ค่ะ หรือโตนบอ
สู้ค่ะ
ทอดกุนเชียงให้ลูกเมื่อเช้าก็เลยห่
เหลือมา
อเหลือมาดูดิ
อืม
แล้วดูงานค่ะวันนี้อันนี้2 วันแล้วไม่เสร็จนะคะ
น่ากิน
เขาจะมาเอาเดือนต้นอาทิตย์หน้าค่ะ
จี้ตูดมาแล้ว
จี้ตูดตูดไฟลงไม่รู้ อร่อยอร่อยอะไรก็อร่อยหมดเลยตอนนี้
อืม อืม
เสร็จจากงานนี้ก็ ของเจล่ะของเจมีอะไร
ของเจ๊ติดอยู่ที่คนนี้แล้วก็เดี๋ยวลงไอ้นี่ได้เลยแยกบินเรียบร้อยแล้วค่ะ
เที่ยงครึ่งแล้วเนาะ ทำงานต่อไป
เดี๋ยวไปกินมาม่าก่อนอันนี้ก็ ตะหลือเตินนี่เป็นแม่ครัวนะเนี่ย